ฐีใหม่ทุกท่าน ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็เพื่อต้องการที่จะรู้วิธีสร้างรายได้ซึ่งไม่น้อยเลยทีเดียว ก็คือรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเกริ่นนำสักนิดหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราทำงานเพื่ออะไรครับ แน่นอนครับ ทุกวันนี้เราทำงานเพื่อเงินกันทั้งนั้น แล้วเงินที่ได้เนี่ยครับในแต่ละเดือนมันพอจุนเจือครอบครัวไหมครับ ใช้ส่วนตัวยังแทบจะไม่พอเลย นี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องการหารายได้เสริม หรือบางคนเบื่องานประจำ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตในการทำงาน อยากหาธุรกิจส่วนตัวทำ ผมอยากให้ท่านได้ดูวิดีโอนี้ให้จบ แล้วท่านจะคาดไม่ถึงว่ามันมีวิธีสร้างรายได้แบบนี้ด้วยหรือ บุคคลท่านนี้นะครับ ชื่อไบรอัน เทรซี่ ปรมาจารย์ด้านการตลาดระดับโลก เขากล่าวไว้ว่า เงินทองหาง่ายราวกับลูดใบไม้ออกจากกิ่ง เพียงแต่คุณต้องรู้วิธี และวันนี้นะครับ เราก็มีวิธีที่จะสร้างรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนมาแนะนำท่าน และนี่ก็คือ Happy to Pay ความสุขของคุณเริ่มได้ที่นี่ กับหลากหลายบริการของเรา Happy to Pay เป็นช่องทางในการให้บริการชำระค่าบริการด้านอุปกรณ์สื่อสาร และค่าสาธารณูปโภค ในสภาวะเร่งรีบในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือ บริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนบุคคลนั่นแหละครับ เราสามารถเติมเงินมือถือได้ทุกระบบ ระบบก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกค่ายมือถือที่เราจะเติมได้ Happy to Pay มีระบบให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ เจ็ด วัน ก็ลองสมัครใช้กันดูนะครับ ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้อง Active นะครับ และไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น เจ๋งไหมครับ และนี่ก็เป็นหน้าต่างการชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าประกัน และอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองสมัครและทดสอบระบบดูได้นะครับ อย่าง อย่างที่ผมบอกนะครับ ทดสอบฟรี เจ็ด วันครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับ กับสุดยอดการจ่ายผลตอบแทนของ Happy to Pay ซึ่งรับรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนต่อรหัส ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เรามาพบกับรายได้ช่องทางที่หนึ่งกันเลยนะครับ นั่นก็คือค่าแนะนำ กรณีที่คุณแนะนำโดยตรง เมื่อคุณสมัครและ Active ด้วยเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้ว คุณก็เริ่มแนะนำใครก็ได้นะครับที่อยากมีรายได้เหมือนกับคุณ สมมุติว่าคุณแนะนำนาย เอ เข้ามาร่วมธุรกิจ เมื่อนาย เอ สมัครเข้าร่วมธุรกิจ คุณก็จะได้ค่าแนะนำ สองร้อย บาท นะครับ ทาง Happy to Pay ยินดีจ่ายให้คุณ เช่นเดียวกันครับ เมื่อคุณแนะนำ B เข้ามาร่วมธุรกิจ คุณก็ได้ค่าแนะนำอีก สองร้อย บาท คุณสามารถแนะนำใครก็ได้นะครับ ไม่จำกัด หนึ่งคน สองคน อย่างน้อยต้องสองคนนะครับ ถ้าคุณแนะนำได้ห้าคน คุณก็รับเลยครับ หนึ่งพัน บาท มาถึงรายได้ช่องทางที่สองนะครับ ค่าแนะนำกรณีที่ผู้อื่นแนะนำนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ นี่คือตัวคุณ ใครก็ได้ที่อยู่ภายใต้องค์กรของคุณนะครับ ลงมาเนี่ยครับ ตั้งแต่ตัวคุณลงมาเลยนะครับ ซึ่งคุณไม่ได้แนะนำเอง แต่คุณก็สามารถรับรายได้เช่นเดียวกัน และรายได้ที่เกิดขึ้นในแต่ละเลเวล ก็ไม่เท่ากันนะครับ ดูต่อเลยครับ นี่เป็นตารางนะครับที่ผมจะเปรียบเทียบไปฟัง ตั้งแต่เลเวลที่หนึ่งนะครับ คุณจะได้ สิบ บาท ต่อคนนะครับ อย่างเลเวลที่หนึ่งอย่างนี้มีสองคนใช่ไหมครับ ก็เอาสิบคูณสอง จำนวนเงินที่ได้ของคุณก็คือ ยี่สิบ บาท นะครับ และเลเวลที่สองถึงเลเวลที่สี่ คุณจะได้ สิบห้า บาทต่อคน เลเวลที่ห้าถึงเลเวลที่เจ็ด คุณจะได้ ยี่สิบห้า บาทต่อคน และเลเวลที่แปดถึงเลเวลที่สิบ คุณจะได้ สามสิบ บาทต่อคน รายได้ช่องทางนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นผลพลอยได้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่รายได้หลักของเรา และสามนะครับ รายได้ช่องทางที่สามก็คือค่าบริหารทีมงาน รายได้มาจากการรักษาสภาพบัญชีรายเดือนของสมาชิกในโครงสร้างเครือข่ายของคุณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือทุกคนนะครับจะต้องรักษาสภาพบัญชีเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และนี่คือรายได้ที่เป็นรายได้หลัก ที่เราจะได้รับ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนตลอดไป มาดูกันต่อเลยครับ นี่ก็เป็นตารางนะครับที่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ตั้งแต่เลเวลที่หนึ่งถึงห้าเนี่ย คุณก็จะได้รับ ห้า บาทต่อคน เลเวลที่หกถึงเลเวลที่เจ็ด คุณก็จะได้รับ สิบห้า บาทต่อคน เลเวลที่แปดถึงเลเวลที่เก้า คุณจะได้รับ ยี่สิบ บาทต่อคน และเลเวลที่สิบ คุณจะได้รับ ยี่สิบห้า บาทต่อคน รวมรายได้เลเวลที่สิบนะครับ คุณก็จะได้รับ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้แหละครับคือรายได้หลักของเรา และวันนี้นะครับผมก็มีกฎแห่งความสำเร็จมาบอกกับคุณ กฎแห่งความสำเร็จของผมนะครับ มีอยู่สามข้อนะครับ ถ้าคุณทำได้รับรองว่าคุณสำเร็จแน่นอนครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง คุณแค่แนะนำคนเพียงสองคนเท่านั้น เพื่อเข้าร่วมธุรกิจภายในหนึ่งเดือน ทำได้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณทำได้ มาดูข้อสองกันต่อเลยครับ ข้อสองก็คือ ช่วยให้คำปรึกษากับคนสองคนที่เราแนะนำมา ช่วยให้ข้อมูล ช่วยให้คำปรึกษา ตอบข้อสงสัยต่างๆ พูดง่ายๆก็คืออย่าทิ้งเขาแค่นั้นแหละครับ และข้อที่สามก็คือ รักษาสภาพการเป็นนักธุรกิจ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ทั้งสามข้อนี้คุณคิดว่าคุณทำได้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณทำไม่ได้ ผมบอกเลยว่า อย่าสมัครครับ แต่ถ้าคุณทำได้ คิดว่าสบายมาก จิบจิบ งั้นก็ลุยกันเลยครับ เพราะว่าคุณเข้าใกล้เงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนมากแล้วนะครับ และคุณจะสำเร็จภายใน สิบ เดือนเท่านั้น มาดูกันต่อเลยครับว่าคุณจะสำเร็จได้อย่างไร มาดูกันต่อเลยนะครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จภายใน สิบ เดือนได้อย่างไร นี่คือตารางนะครับ ที่ผมจะเปรียบเทียบไปฟัง ว่าถ้าคุณทำตามกฎแห่งความสำเร็จแล้วเนี่ย คุณจะสามารถสำเร็จภายใน สิบ เดือนได้จริงหรือเปล่า ในเดือนที่หนึ่งนะครับ เราแนะนำคนมา สอง คนใช่ไหมครับ และเดือนที่สอง คนสองคนที่เราแนะนำมาเนี่ย เขาก็ต้องไปแนะนำคนอีกคนละ สอง คนภายในหนึ่งเดือนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกจากสองเป็นสี่ จากสี่เป็นแปด จากแปดเป็นสิบหก ไปเรื่อยๆครับ จนถึงเดือนที่สิบก็ครบพอดี และคุณก็จะได้รับรายได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนตลอดไป ง่ายไหมครับ ทั้งง่ายก็ลุยกันเลยครับความสำเร็จนะครับ มันไม่หนีคุณไปไหนหรอกครับ มันก็รอที่จะให้คุณไปพิชิตมันให้ได้ อยู่ที่คุณเองนะครับ จะพยายามไขว่คว้ามันอย่างจริงจังหรือเปล่า คุณสามารถคลิกคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วพบกันที่จุดสูงสุดนะครับ สวัสดีครับ